สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วกับรายการอีสานพาเลาะ โดยตาเฒ่ากิจวิทูลนะครับ มื้อนี้สิพาไปเยี่ยมชมการเลี้ยงกบของอาจารย์สุภีนะครับ ซึ่งลาวก็เลี้ยงเป็นงานอดิเรกเวลายามว่างนะครับ เลี้ยงให้หมู่ให้พวกกินครับ ใช้ชุดกระชังเลี้ยงกบนะครับ ประมาณสักขนาด 2 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ประมาณ 2 กระชังนะครับ หนึ่งกระชัง อาจารย์สุภีลาวบอกว่าใส่บ่เกินเนี่ยครับ 200 300 ถึง 500 โตครับ บ่เกินนี้ครับ ถ้าใส่หลายกว่านี้นะครับ มันก็สิแออัดนะครับ กบก็สิบ่ใหญ่นะครับ ซึ่งกระชังนะครับ แล้วก็กบเนี่ยก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตัวพันธุ์มันนะครับ แล้วก็กระชังเลี้ยงนะครับ กบช่วงแรกๆนะครับ ที่เฮาเอามาเลี้ยง อาจารย์สุภีก็บอกว่า หนึ่ง ให้ต้องใส่อาหารกบนะครับ แล้วก็สอง ภายในกระชังเนี่ยเฮาก็จะใส่พวกยางรถ ผักตบชวาเข้าไป พยายามจำลองให้มันคือธรรมชาติที่สุดนะครับ เพื่อให้กบมันได้อยู่ได้อาศัยนะครับ นะฮะ ซึ่งบริเวณที่เลี้ยงก็เป็นทุ่ง เป็นข้างสวนนะครับ เป็นทุ่งกว้างนะครับ อากาศปลอดโปร่งก็จะทำให้กบใหญ่ไวนะครับ นะฮะ อากาศบ่แออัดนะฮะ เหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงมากๆเลยครับ นะฮะ กระชังก็ประมาณนี้ครับ ภายในกระชังครับ ก็ใส่เข้าไปโลดครับ พวกยางรถ กระเบื้องมุงหลังคานะครับ แล้วก็ใส่น้ำให้มันพอประมาณนะครับ แล้วก็แต่ละ 1 อาทิตย์เนี่ยก็ต้อง อาจารย์สุภีบอกว่าต้องเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเวลาเขาให้อาหารลงไป มันจะมีเศษอาหาร มีขี้ มีอย่างอื่นเข้าไปเนี่ย จะทำให้กบมันตายนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำต้องสะอาดนะครับ นะฮะ อายุของการเลี้ยงก็จะอยู่ประมาณสักนะครับ 2 ถึง 3 เดือนนะฮะ ก็จะจับได้แล้วครับ นี่ขนาดนี้ก็อยู่ประมาณเดือนที่ 2 จะเข้าเดือนที่ 3 แล้วครับ ขนาดกบก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับ นะครับ อัตราการตายก็บ่ถือว่าหลายครับ อาจารย์สุภีว่า กบสองกระชังนี่ก็ประมาณเกือบพันนะครับ เกือบพันนี่ก็เหลืออยู่เกือบทั้งเบิดนะครับ การตายนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ อาหารก็บ่เปลืองครับ ถุงหนึ่งก็อยู่ประมาณถุงอาหารกบก็ถุงละ 100 200 บ่เกินนี้ครับ ต้นทุนในการเลี้ยงก็ถือว่าบ่หลายนะครับ หลักๆเฮาก็สิลงทุนอยู่หนึ่งกระชังนะครับ อันที่สองก็ลูกกบนะครับ แล้วก็อันที่สามก็อาหารนะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็เวลานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเฮาก็บ่ได้ใช้เวลามาเบิ่งปานใดครับ ก็แค่ให้อาหารมื้อละเทื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับ แค่นี้นะครับ ซึ่งก็บ่ถือว่าเฮาต้องใช้เวลาหลายนะครับ ก็ผมคิดว่าก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่จะเอาเลี้ยงไปเป็นอาชีพนะครับ หรือเลี้ยงกินก็ได้นะครับ ก็ลอง ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อผ่านทางคุณสุภีก็ได้นะครับ อันนี้ขนาดลาวบ่มีประสบการณ์นะครับ ลาวก็ยังสามารถเลี้ยงแล้วก็กบบ่ตายเลยนะครับ นะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณ